เป็นคนดูที่น่ารักมากนะครับโยนให้ร้องเพลงแทนก็ร้องนะครับ แล้วร้องดีด้วยร้องตั้งใจด้วย แบ่งค่าตัวให้ด้วยเหรอครับ ว้าไม่ได้อยู่ในสัญญาตอนข้อตกลงกันสิฮะ เสียดายจังเลยทางเดียวที่คุณจะได้เงินจากผมนะครับคือคุณต้องเซ็นเป็นภรรยาผมเท่านั้นในทะเบียนสมรส ซึ่งจริงก็ต้องบอกเลยว่า หาคนใช้เงินอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ผมทำงานเก่งมากแต่ว่าผมใช้เงินไม่ค่อยเก่งนะครับ อ๋อพี่ใช้เงินเก่งมากใช่ไหมครับอ๋อครับครับ ฮะ อ๋อให้ไปช่วยใช้ได้ใช่ไหมครับ ครับครับ อ๋อนี่นะนี่บอกยังไม่มีคนจ่ายค่าเทอมค่ะ เทอมเท่าไหร่ฮะ เทอมเท่าไหร่ฮะ ว้า30,000เองเหรอครับ30,000มีเงินสดพอดีเลย มีเงินสดพอดีเลยพอดีผมพกมาลองขาเก้าอี้นะครับมันเกิดอยู่ข้าง แต่จริงๆคุณไม่ต้องพก30,000ก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณซื้อคอร์สที่ The Skin Doctor นะครับรับรองว่าถูกกว่านั้นแน่นอน เฮ้ย ไปขายของได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยตายเถอะ เนียนชะมัดเลย วันนี้เรามี VIP Member ด้วยเหรอฮะ เอ้าเงียบเลยนะครับ VIP Member เรานะครับยังอยู่ไหมครับ ไหนขอดูมือของ VIP Member หน่อยได้ไหมฮะ นี่ อ๋อนี่มาเป็นครอบครัวคุณแม่คุณลูก ว้าวน่ารักมากนี่อยู่จังหวัดนี้เลยใช่ไหมครับ ว้าว เป็นคนนครที่ธรรมราช อ้าวนึกว่าจะเล่นนครนายกอะไรอย่างงี้ไม่เล่นเหรอเสียดายจังเลยส่งไปหวานเจี๊ยบเลยอ๋อแต่คุณแม่ตอบว่ามั่นภาษาใต้เนี่ยแปลว่าใช่แต่ว่าภาษากลางเนี่ย แปลว่ามั่นนะครับ เพราะนั้นไม่อันนี้สอนเฉยๆสอนเฉยๆ เมื่อสักครู่ผมไปเดินกับคุณแม่ นะครับพอดีจะซื้อผลไม้เข้าบ้านก็คือช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาที่จะช้อปปิ้งหรือใดๆนะครับนอกเหนือจากการที่จะมาร้องเพลงวันนี้นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ The Skin Doctor นะครับ เราก็จะไปขายอีกใช่ครับ ใช่ครับก็ต้องขายสิครับ ต้องขายสิครับ เพราะว่าของมันดีจริงนะครับแล้วก็เลยไปช้อปปิ้งนะครับทีนี้เนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมันมีกล้วยอยู่ นะครับมีกล้วยอยู่ผมก็เลย ถามคุณแม่ว่าจะเอากล้วยเนี่ยกี่หวี แต่ผมถามไปภาษาใต้ด้วยความคุณแม่เป็นคนใต้นะครับก็ถามว่ากี่หวีกี่หวี พนักงานได้ยินด้วยความหวังดีเดินมาบอกว่าอ๋อกีวีอยู่แผนกตรงไปขวามือค่ะ ผมก็ บอกว่า เอาครับ แล้วผมก็หยิบกล้วยแล้วเขาก็งง ผมก็ ไม่กล้าพูดอะไรนะครับก็ได้แต่หยิบกล้วยแล้วเดินออกมาแล้วก็เขาก็น่าดูแบบตกใจนะว่าเราสุดท้ายผมก็ต้องเดินตรงไปแล้วก็ไปหยิบกีวีมาด้วย รับผิดชอบอีก น่ารักดีนะครับคนที่นี่น่ารักมากนะครับ อ๋อดื่มน้ำใช่ไหมครับได้ครับแล้วทำไมผมต้องดื่มน้ำตอนที่คนดูสั่งเลยครับเนี่ย ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไม่มีเสียง
โอ้พี่เขาน่ารักมากนะครับรับน้ำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วมาก อะไรนะฮะ
น้องเขาน่ารัก
ผมชมพี่เขาอยู่ อ๋อแล้วดนุบอกว่าอ๋อนนท์น่ารักใช่ไหมครับ
นนท์ก็น่ารัก
เฮ้ยก็ต้องรักแล้วแหละ ต้องรักแล้วแหละเนี่ยติดไม้ติดมือบ้างเครื่องมือเนี่ยรักติดไม้ติดมือไปบ้าง รักแหวนเหรอครับ โอเคยังอยู่ครบยังอยู่ครบผมระแวงจริงนะครับ ทุกคนครับ ไม่รีบกลับบ้านกันใช่ไหมฮะ ถ้างั้นผมจะร้องอีกเพลงได้ไหมครับ โอ้โหนี่น้ำเสียงดูไม่ค่อยชื่นมื่นเลยนะครับเนี่ย อ๋อ <laughs> นี่คือจริงๆเราแถมเลยนะเนี่ย เพราะรู้สึกว่าจริงๆคนดูมารอนานมากนะครับแล้วก็ อะไรนะอ๋อด้านนี้บอกไม่รีบไปงานถัดไปเหรอ ไม่นัดกับด้านนี้ด้านนี้บอกแล้วต่ออีก3เพลงเลย งั้นร้องกันอีกสักเพลงไหมฮะ เพลงต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมชอบความหมายมากนะครับทุกครั้งที่เราไปก็จะได้การต้อนรับที่อบอุ่นอย่างนี้ตลอดนะครับทุกๆจังหวัดเลยแล้วก็ต้องบอกว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่ที่ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกสนุกและก็สบายที่สุดทุกครั้งที่ได้มาเล่นที่นี่นะครับก็ถ้าร้องเพลงนี้ได้อยากให้ร้องไปด้วยกันนะครับชอบในความหมายเพลงนี้มากนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่ามันคงเป็นความรักนะครับร้องไปด้วยกันในช่วงสุดท้ายนะครับทุกคน มาฮะ อย่าเพิ่งกรี๊ดนะครับขอผมเข้าเพลงให้ถูกก่อนแล้วค่อยกรี๊ดนะครับ